สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับการลง dungeon เบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง dungeon เนี่ยเวลาลงเนี่ยจะผ่านตารางกิจกรรมกันเสียส่วนใหญ่นะ โดยการกดปุ่ม O บนคีย์บอร์ดก็จะเปิดหน้าต่างเมนูนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็แนะนำให้กดลงชื่อทุกวัน ซึ่งจะมีของรางวัลมาให้เล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ก็เป็นกงล้อโชคชะตานะครับ ก็ลองจับรางวัลเล่นๆได้นะ เออ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะสำหรับกงล้อนี้เออ ก็ สำหรับ dungeon แรกเนี่ยเอยเอออธิบายนิดนึงเกี่ยวกับค่า activity เนี่ยถ้าหากเราลง dungeon แล้วสะสมแต้มมาเยอะก็จะเปิดกล่องเปิดกงล้อได้เมื่อกี้นะครับ ส่วน dungeon ที่เราแนะนำเป็น dungeon แรกเลยก็คือตอนเลเวลสิบห้าจะสามารถลงได้นะครับ มันคือ dungeon ชื่อว่านี่ครับย้อนรอยสงครามนะเลเวลสิบห้า นะครับ ก็กดเข้าแบบปาร์ตี้ได้เลยนะ อันนี้คือถ้ามีคนครบสามคนขึ้นไปมันก็จะมี ให้ยืนยันขึ้นมานะครับ เป็น dungeon สำหรับเลเวลสิบห้านะ คือใครเล่นเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่แรกแนะนำว่าพอเลเวลสิบห้าปุ๊บก็ให้ลงได้เลยนะครับ มันจะช่วยทำให้เลเวลเยอะ เอ้ยเร็วขึ้นมาก เออ แล้วก็จำกัดการลงได้ก็วันละสองครั้งนะ แล้วก็ dungeon ต่อไปจะอยู่ช่วงเลเวลยี่สิบ นะ ก็แนะนำว่า ให้พยายามเก็บเลเวลได้สิบห้าลงย้อนรอยครบสองครั้งปุ๊บ ถ้าเลเวลไม่ยี่สิบก็ลองไปเก็บเลเวลที่อื่นก่อน ทำ quest หลักอะไรประมาณนี้ พอยี่สิบเนี่ย มันก็จะมีลง dungeon อื่นๆให้ลงแบบรัวๆกันแล้วนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาสู่ใน dungeon แล้ว นะ dungeon เนี้ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะอีกอย่างมันในปาร์ตี้รู้สึกเลเวลจะกระฉูดไปหน่อย นะครับ อาจจะรวดเร็วมากพิเศษก็ตอนแรกก็ให้คุยกับนี่ก่อนเลยโลโก้เสร็จแล้วก็เขาจะให้เราไป ฆ่า specter ดาวคุมขังธรณีเจอราดนี่นะตัวใหญ่ จริงๆแล้ว dungeon เนี้ยถ้าหาก ให้พอดีฝีมือก็คือเลเวลสิบห้าประมาณหกคนนะ ก็จะผ่านไปได้ง่ายๆหน่อย อันนี้ก็แต่อันนี้คือเลเวลทุกคนก็ห้าสิบ up หมดแล้ว นะมันเลยเร็วมาก แล้วของภายในก็ค่อนข้างจะ เหมาะกับช่วงเลเวลยี่สิบกว่าๆถึงสามสิบนะครับ มันจะ drop ประมาณเกรดสาม นะ แล้วก็จะมีกล่องเพนโดล่าซึ่งบางครั้งจะสุ่ม quest แบบนี้ขึ้นมาให้ด้วยได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก ก็แค่พยายาม กำจัด monster ไปเรื่อยๆนะ ถ้าหากเลเวลช่วง สิบห้ายี่สิบ อยู่ก็ ค่อยๆสู้ค่อยๆดันไปเรื่อยๆนะ แต่อันนี้มัน นะค่อนข้างจะ overload level ไปแล้ว นะครับ ก็เลยไปกันเร็วหน่อย แป๊บเดียว ถ้าหากเลเวลเกินแบบนี้ก็คือเขาจะเน้นแบบลากนะ ลากแบบนี้เลย วิ่งทะลุมาแล้วก็มากองรวมกันทีหลัง แล้วก็ใช้ skill หมู่ ทีนี้ถึงขั้นตอนตรงนี้เนี่ยต้องเปิดเอฟเฟกต์นะครับ แล้วจะเห็นลูกศรบนหัวของคลิปนอตภาพมายากับธนาธรภาพมายา ก็ให้กดคุยเฉพาะตัวที่มีลูกศรขึ้นนะ เสร็จแล้วถ้าคุยครบมันจะหายไป ถ้าคุยผิดเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาใหม่ เออ ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็จะเจอบอสประจำ dungeon นี้แล้ว ก็คืออีวาน เออ ปรากฏมาแล้ว แล้วก็ถ้าหากโจมตีอีวานเลือดลดได้ประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีอาเทนาขึ้นมา เออ จริงๆแล้วเขาจะช่วยเสริมพลังให้เรา แต่คือว่ามันไม่จำเป็นแล้วก็แป๊บเดียวจบเลยอย่างที่เห็น <laughs> นี่ก็คือการจบ dungeon เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีของส้มน่าจะ drop มาให้สักชิ้นหนึ่งต่อ dungeon อยู่แล้วนะครับ ซึ่งใครอยากได้กด roll เอาก็ได้ พอดีอันนี้ผมกางเกงค่อนข้างจะเก่าอยู่ ไม่ยอมเปลี่ยนสักที นะ แล้วก็จะมีการสรุปสำหรับอันดับคะแนน ถ้าใครทำความเสียหายหรือสถิติรักษา แล้วก็ได้รับความเสียหายเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย จะมีเกรด S แล้วก็มีของรางวัลเพิ่มเติมพิเศษให้ด้วย นะครับ ทุก dungeon จะเป็นทำนองนี้หมด นะ เออ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดเอาใจ dungeon ได้เลยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องตารางกิจกรรม หรือคือตารางลง dungeon นิดนึง ก็คือแต่ละกิจกรรมเนี่ย มันจะมีการจำกัดการลงไว้ออกไว้อยู่ว่าประมาณหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งนะ ก็อย่างเห็นที่เห็น ศูนย์ทับหนึ่ง อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าบาง quest เนี่ยมันจะไม่มีให้กดเข้าแบบแบตตี้ก็กดสถานที่แล้วกดที่ชื่อ เอ็น พี ซี แทน มันก็จะวิ่งไปที่นั่นให้นะ เออ ที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็จะมี dungeon บางอย่างอย่างหัวใจซีเรียสเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยมันคือ หนึ่งทับสิบ พวก หนึ่งทับสิบ เนี่ยจะหมายถึงว่า สัปดาห์หนึ่งนะลงได้สิบครั้ง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสัปดาห์คือตำนานแห่งดวงดาว อันนี้ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือจะเป็นการฝ่าแบบเดี่ยวเข้าไปเลย การลง dungeon เดี่ยว นะ เออ ถ้ายังไงเดี๋ยวก็ ลองมาลงกันดูได้ครับ วันหนึ่งแนะนำให้ทำให้ครบเลยครับนะเพื่อเก็บค่า activity แล้วก็เก็บเลเวลกับเงินนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ